แต่เน็ตก็บ่มี
อ้าวแล้วข้อยสิลงไลฟ์สดแบบใดล่ะบาดนี้
จักเด้อพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดบ่เป็นนำเด้อเด้อ
เอาลงไลฟ์สดแบบจั่งใดนี่หน้ากากสวยเพิ่นว่า อ้าวจะลงไลฟ์สดจั่งใดเนาะบาดนี้ อืมขอบคุณค่ะ ลงไลฟ์สดบ่เป็นเด้บาดนี้เขาปิดจั่งใดน้อ
เอา
อะ เออข้อยลงไลฟ์สดจั่งใดล่ะฮึนี่ เขาลงไลฟ์สด อั่น ทาง อั่น ช่องจั่งใดฮึจ้า บอกแหน่ผู้ใด
เราคือบ่โทรมาหาเฮาวะโอ้นี่นี่ก็ได้ เฮาบ่มีตังค์เลยเด้อเดี๋ยวนี้ฮะ เอาเขาโอ้ไล่ไปโลดเถอะ เราอาจจะไปกับหมู่เราบ่จัก เราบ่โทรไปเติมสงสัยโทรหลายโพด
โอ๊ยสามมันลงบ่เป็น
บักนาวงามงามตัวบักนาวจักถุง
งาวสองถุง
เฮาถุงหนึง
มันงามแหมเอาไปใส่ตู้ไว้ เอ้านั่นน่ะอันนั้นเขาขายหยังน่ะ มันสะระแหน่บ่เจ๊คันสะระแหน่เอาแหน่
เออปูเอาให้หก
หือ
สองอัน
จ้าเอาติล่ะเอาจักเที่ย สะระแหน่งามงาม
Il y a un kilo. Un kilo.
เดี๋ยวตกเอาเงินก่อน โอ๊ยตกยากกันน่ะ เอาเงินในนี่ล่ะ เอาสิ ไปกินข้าวปุ้นเรือนเจ้า อันอันผู้ใดมาก็บอกนำแหน่เด้อจ้า ข้อยลงไลฟ์บ่เป็น
เม็กซิก
เออ
เอาถุงเขาบอกถุงมาใส่
สิเอายัดใส่ในกระเป๋าเป้ โอ๊ยบักม่วงแหมเจ๊
อันนั้นเท่าไหร่วะ
เบิ่งบักม่วงบักม่วง
ว่าว่าได้แต่กำสี่กำมันบ่ได้คิดเงินเพิ่ม
เจ้ อิหยังสี่กรัม
โอ้อันนี้แพง โอ้บักฮงถูกมันมัน
มันสี่กรัมจักบาท
สองยูโรต่อห้าสิบเซนต์
อืม
ถูกเด้นี่เห็นปะ
อืมเอาไปตำติ เลือกหน่อย โอ๊ย มันสุกแล้ว
บ่บานอีกบ่สุกก็มีเฮาเฮาก็มีหน่วยหนึ่งบ่รู้ว่ามันสิสุกหรือบ่สุกคือกันอันนี้ถ้าเลือกได้แต่ว่า
เลือก เลือกหน่วยแข็งแข็ง
แต่หัวเหลืองเบิด
อืม บักม่วงแหม บักม่วงแก้มแดงอ่องต่องอยู่
หน่วยเท่าใด
เขาขายสามยูโร
ก็แม่น
สามยูโร สาม ก็ตกหน่วยละหนึ่งยูโรตัวนี้แม่นบ่
นี่เด้มอน
สามคูณสามมันว่าจั่งซี้แหม
สีบ่เบิ่งดูค่ะ
บ่
สิเน่าบ่
มันเน่าเบิ่งเบิ่งหัวมันขึ้นราพอแรงแล้ว
อันมันก็ขึ้นราเบิดทุกอันได้ล่ะ
เออโอ๊ยมันคือบ่คือบ่คือดอกเจ๊บ่คือบ่คือ
โอ้แสดงว่ามันเอาไปจากอันนี้ล่ะ
เออ
ร้านเดียวนี่ล่ะ
น่ะเห็นบ่นี่
อืมแสดงว่าของเราก็สิเป็นคือกันล่ะ
มันตัดออก เออ
เนี่ยสิเด้
เออ
เอาบ่แสดงว่ามันเอาไปจากนั่นล่ะไปไปลดราคา
มันเน่ามันเน่า อืม
นี่ เอาบ่
มันก็อยากแข็งอยู่เดะล่ะ
แข็งอันนี้
เออ เออก็ลองเอาหน่อยหนึ่งอันนี้แตงไทย
ใส่บักอันนี้เท่าใดนี่สามตัวสาม
สามต่อสามบักม่วงก็สามต่อสามคือขายแพงแท้วะ
เละแล้ว
เออหน่วยละหนึ่งยูโรแตงไทย
<laughs> เมลอน
<laughs> เมลอน <laughs> เมลอน โอ๊ยผู้ใดอยู่ก็บอกแหน่เด้อข้อยสิลงได้จั่งใดน้อข้อยลงได้บ่เป็น
เมลอน ลูกอะไร
เอ่อแชตสดระบบแบบเอ่อข้อความข้อความค่อยจะลงไลฟ์แบบไหนเนี่ย
เอาตังค์มา เอาตังค์มา
อ้าว
ใจมัน
จักบาท
สองห้าสิบ
เดี๋ยวๆๆ
แต่ละเนี่ยนี่มันคิดแค่หนึ่งยูโร
อ้าว
มันว่าเบิดมันว่าเอาเบิด <laughs> ซอยบ่ได้ว่าสูงอีกคันละพัน
อ้าวสองสองห้าสิบ
โอ้บ่อยากบ่อยากจ่ายบ่อยากให้เอาเงินกูสิ
<laughs> ไปหาหม้องลงไลฟ์บ่ได้แชร์บันทึกไฮไลต์นี่บ่